อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ เจอกันกับโน Jidapa ในคลิปนี้นะคะ ซึ่งคลิปนี้เราจะมาเติมคอลลาเจนให้ผิวด้วยวิธีธรรมชาติ มันมีหลายวิธีมากทุกคน แต่เป็นวิธีที่ทำได้ง่ายๆเลยนะคะ
ก็จะเป็นพวกผักใบเขียว ซึ่งวันนี้ขออภัยด้วยหาผักใบเขียวไม่ได้นะคะ จริงๆผักใบเขียวมันสามารถช่วยกระตุ้นคอลลาเจนให้สร้างคอลลาเจนในร่างกายได้ดี อย่างเช่นพวกผักคะน้าผักโขม ผักแคลบรอกโคลีหน่อไม้ฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็พวกคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึก แต่วันนี้ที่ง่ายที่สุดเลยก็คือผลไม้ที่วิตามินซีสูง อย่างเช่นพวกผลไม้รสเปรี้ยวส้มมะนาวฝรั่งพุทรามะขามป้อมมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยมีส่วนสำคัญในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในร่างกายของเราเป็นอย่างมากเลย ยับยั้งการชะลอการเสื่อมสลายของคอลลาเจนชั้นใต้ผิวของเราได้ดีอีกด้วยนะ การทานวิตามินซีให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายนะคะ จึงจะทำให้ผิวพรรณของเราเปล่งปลั่งสดใสและตึงกระชับมากๆ
วันนี้ที่นิวเลือกใส่นะคะ นอกจากผลไม้แล้วยังเน้นผลไม้ที่มีสีแดงนะ อย่างเช่นพวกแครอท มะเขือเทศ มะเขือเทศนิวเอาไปต้มแล้วนะคะ แครอทก็ต้มแล้วเช่นกัน มีฟักทองด้วยค่ะ
กลุ่มผลไม้ที่โนพูดถึงและใส่ไปในนี้จะมีสารไลโคปีนเยอะนะ ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการผลิตคอลลาเจนได้ดีด้วยนะ
เราใส่ผลไม้หลายๆอย่างนะคะ มันจะทำให้แบบกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ดี แล้วก็เวลาโนปั่นโนก็จะเติมน้ำเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เติมมะนาวไปด้วย เพื่อที่จะแบบให้มันกินง่ายขึ้น แต่วันนี้มันมีทั้งสตรอเบอรี่เบอร์รี่อะไรครบหมดเลยนะคะ
ผลไม้ที่มีไลโคปีนเยอะๆเนี่ย นอกจากช่วยในเรื่องของการผลิตคอลลาเจนแล้ว ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สามารถออกฤทธิ์ได้ดี และยังช่วยป้องกันผิวจากรังสี ยู วี ในแสงแดดได้ด้วย ใครผิวดำง่าย คล้ำง่ายนะคะ หรือว่าไวต่อแดดแนะนำให้ทานกลุ่มผลไม้พวกนี้เยอะๆ จะช่วยแบบเติมความชุ่มชื่นให้กับผิวนะคะ ทำให้ผิวเราดีขึ้น แล้วก็ผิวใสขึ้นมากๆเลย นี่เป็นการเติมคอลลาเจนแบบอย่างง่ายเลยนะทุกคน
การทานก็ง่ายๆเลย ก็คือทานทุกคืนก่อนนอนนะคะ หรือว่าทานแทนมื้ออาหารในตอนเย็นได้เลยค่ะ หรือจะทานเป็นตอนเช้าก็ได้แทนมื้ออาหารตอนเช้า ระบบขับถ่ายดี ผิวพรรณดี ผิวใสเปล่งปลั่ง ยิ่งใครทานแบบพวกฟักทองแครอทเยอะๆนะคะ ผิวจะใส ผิวจะไบรท์แบบสังเกตได้เลย และผิวแข็งแรง สามารถแบบช่วยป้องกันแสงแดดได้ดีมากๆเลย ทุกคนอย่าลืมไปทำทานกันนะ
นี้นุไปก่อนแล้วนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ทำหนึ่งครั้งเนี่ยกินได้หลายแก้วมากๆ